รีวิวหนองคายพาทัวร์ให้ครบรสชาติร้านอาหารประจำถิ่นลองชิมสักหน่อย
ตั้มมะพร้าวถอดเสื้อ เติมความสดชื่นริมโขงในทุกวันของคุณหากคุณกำลังมองหาความสดชื่นหลังจากไหว้พระธาตุหล้าหนอง หรือเดินเล่นชมวิวริมแม่น้ำโขงในบรรยากาศสบายๆ ต้องแวะมาที่ร้านตั้มมะพร้าวถอดเสื้อ ป่าหลวง ซอย สี่ ริมโขงหนองคายที่นี่มีมะพร้าวสด มะพร้าวเผา และมะพร้าววุ้น หวานหอมสดใหม่ทุกวัน มะพร้าวเผาที่เปล่งกลิ่นหอมละมุน ยิ่งดื่มยิ่งชื่นใจ หรือมะพร้าวสดเนื้ออ่อนที่มาพร้อมน้ำหวานธรรมชาติ ให้ความรู้สึกสดชื่นเต็มคำในวันร้อนๆไฮไลท์ของร้านมะพร้าวถอดเสื้อ สดใหม่วันต่อวัน เห็นเนื้อเนียนขาวนุ่ม ชวนให้อยากลอง มะพร้าวแก้ว รสหวานกำลังดี เคี้ยวเพลินเป็นของฝากที่ถูกใจ มะพร้าววุ้น หอมหวานละลายในปาก แช่เย็นเพิ่มความสดชื่นเปิดทุกวัน สิบหกนาฬิกา ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา แวะมาสัมผัสความสดชื่นที่ตั้มมะพร้าวถอดเสื้อ รับรองว่าหวานหอมจนคุณต้องกลับมาอีก หมูยอแม่ถ้วน เราใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อความอร่อยที่สุด มาลองชิมแล้วคุณจะตกหลุมรักกับรสชาติ เป็นของฝากที่ประทับใจผู้รับ ส่งตรงทั่วประเทศ ทริปดีๆ กับกานตนาทัวร์ ความทรงจำที่ยากจะลืม พาคุณสู่โลกใหม่ของการท่องเที่ยว ร่วมสนุกสุดพิเศษที่ไม่เหมือนใคร สัมผัสรสชาติกาแฟเวียดนามต้นตำรับ ท่ามกลางบรรยากาศริมโขง แค่ครั้งเดียวก็หลงรัก ร้านกาแฟเวียด แล้วพบกันใหม่รีวิวหน้านะคะ